ประเด็นวันนี้ผู้นำจีนสั่งลุยตลาดภายในประเทศเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม
เขาจะขับเคลื่อนเรื่องของตลาดภายในประเทศยังไงบ้าง คุยกับคุณโบกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
你好ค่ะคุณสร้อยฟ้าหนิงห่าวคุณสุตาแล้วก็ต้าเจียห่าวคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
ค่ะ
อ่า นี่ฮาวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะตลาดในประเทศจีน คือพอผู้นำสั่งลุยแล้วอย่างนี้มันมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศโดยเบื้องต้นเลยไหมคะ
อืม
ต้องบอกคุณสร้อยฟ้าคุณสุตาคุณผู้ฟังอย่างนี้ค่ะพาดหัวแบบนี้นี่เหมือนท้ายรถบรรทุกเมื่อสักหลายสิบปีก่อนนะแบบเหมือนประเภทแบบว่าเสียสั่งลุยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าประมาณนั้น
แต่ ว่าเออเราเอาหยิบเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าแน่นอนว่าเมื่อเช้านี้นะคะมีข่าวเรื่องของภาษีแล้วก็ดิฉันได้มีโอกาสเห็นท่านรัฐมนตรีพิชัยให้สัมภาษณ์ในรายการข่าวรายการหนึ่งก็พูดถึงว่าในขณะที่เราเองก็จะต้องกลับไปเจรจาใหม่แล้วก็
อืม
น่าจะต้องกลับมาให้ความสนใจกับตลาดภายในประเทศเหมือนกันก็เลยคิดว่าเล่าเรื่องนี้ดีกว่าเพราะว่าจีนเนี่ยให้ความสนใจกับเรื่องนี้มายาวนานพอสมควรแต่ล่าสุดค่ะเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะผู้นำสูงสุดของจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยก็ออกมาพูดว่าคือไม่ได้ออกมาพูดคือพูดในที่ประชุมว่าจะต้องเน้นในเรื่องของการสร้างตลาดภายในประเทศให้เป็นหนึ่งเดียวซึ่งด้วยโปรโตคอลของจีนเนี่ย
ค่ะ อืม
คือถ้าสมมติว่าเราเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้นำสูงสุดออกมาเน้นย้ำสิ่งนั้นเท่ากับต้องทำแล้วค่ะคือต้องขยับแล้ว
อืม
คือโครงการเรื่องของการรวมตลาดภายในประเทศจีนเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียวคือมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ปุบปับทำเพราะว่าเห็นว่าภาษีทรัมป์มาแบบเออเราจะต้องใส่ใจเป็นภาคส่วนอย่างเมื่อเช้าที่ดิฉันฟังรองนายกพิชัยพูดเนี่ยก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของการท่องเที่ยวแต่ว่าพอมาดูในของจีนปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการบูรณาการแบบองค์รวมก็คือครบหมดเลยซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาไม่ได้ชี้ไปเป็นจุดนั่นจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าสาเหตุที่ปธนจีนออกมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าต้องให้ความสำคัญกับอุปสงค์ภายในประเทศแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ข้างนอกเนี่ยมันไม่แน่นอนอย่างมากแล้วก็แน่นอน
อืม ค่ะ
อืม
ว่าเศรษฐกิจในประเทศจีนเองถ้าทั้งสองท่านคุณฟังตามข่าวก็แน่นอนว่าจะมีแรงกดดันเรื่องของเงินฝืดมีแรงกดดันเรื่องของตลาดแรงงานที่จำนวนการว่างงานเนี่ยเท่าที่ดิฉันสังเกตมาตั้งแต่หลังโควิดมาเหมือนกับจะดีขึ้นด้วยตัวเลขแต่ในความเป็นจริงแล้วมันมีวิธีการปรับเปลี่ยนคือสมมติว่าจากเดิมเรานับคนที่ทำงาน full time ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้ก็คือเพื่อจะปรับแต่งให้ตัวเลขมันดูดีขึ้นเขาก็จะนับ พวกพาร์ทไทม์ทำงานหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็จะรวมเข้ามามันก็เหมือนตัวเลขดีขึ้นแต่ในความเป็นจริงอาจจะยังไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
อืม
ก็เขาก็เลยบอกว่ากลับมามองดูตลาดในประเทศโดยองค์รวมเพื่อเพิ่มเสถียรภาพภายในแล้วก็ให้ศักยภาพเนี่ยเติบโตในระยะยาวชดเชยในสิ่งที่เขาอาจจะต้องเผชิญกับโลกภายนอกก็คือความไม่แน่นอนแล้วก็รักษาการพัฒนาของจีนให้มั่นคงพูดรวมๆก็คือแปลว่าตอนนี้จีนหยุดไม่ได้ละคือต่อให้โลกข้างนอกจะเป็นยังไงก็คือข้างนอกก็สู้ไปอ่ะแต่ข้าง
อืม
อืม
ในก็ต้องจัดการปรับกระบวนทัพด้วยไม่งั้นเรารู้ว่าอยู่ไม่ได้ไทยเองก็เช่นกันนะคะอยากให้ผู้บริหารได้มีโอกาสฟังเหมือนกันว่าเขาทำยังไงบ้างเพราะว่า
อืม
อืม
ตอนนี้ประชากรจีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนแต่ทั้งสองท่านคุณฟังทราบไหมคะว่าคนที่มีคือกำลังในการจับจ่ายจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยล้านคนซึ่งเป็นคนชั้นกลางเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็มองว่าตลาดผู้บริโภคในจีนอาจจะยังไปได้ไปต่อแล้วก็น่าจะยังมีศักยภาพมากกว่านี้เพราะฉะนั้นก็เลยมีโครงการนี้ขึ้นมาค่ะว่าจากเดิมที่ตลาดในจีนตอนนี้เนี่ยมันมีความละเกะละกะแต่ละมณฑลแต่ละท้องถิ่นก็แจกนโยบายอ่ะต่างคนต่างทำพูดภาษาชาวบ้านเนาะสเปะสปะเพราะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยมันจะต้องกลับมาแล้วก็เราจะต้องมองไปในภาพเดียวกันคือทั่วทั้งประเทศจีนการรวมศูนย์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกคนรอคำสั่งจากศูนย์กลางนะคะแต่ทุกคนจะต้องเห็นในภาพเดียวกัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ซึ่งเขาคิดเรื่องนี้อ่ะไม่ได้เพิ่งคิดนะเขาคิดมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็คือค่อยๆทำค่อยๆทำมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ซึ่งต้องถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการ
อืม
เรียกว่าอาจจะเหมือนกับเป็นการ ปฏิวัติเศรษฐกิจหนึ่งของจีนที่ถือว่าแบบน่าจะน่าจะยากมากเพราะว่าเขาอยากจะกระตุ้นอุปสงค์ในประเทศเนาะในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาเงื่อนไข ในการอำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนจากต่างประเทศรวมถึงกระตุ้นการผลิตเพื่อการส่งออกและที่สำคัญตอนนี้ที่ที่ฉันอ่านของที่ประธานาธิบดีพูดล่าสุดเนี่ยการส่งออกอาจจะไปได้ไม่ดีละเพราะฉะนั้นการส่งออกอาจจะต้องวกเข้ามาในประเทศว่าเราจะต้องทำช่องทางที่ชัดเจนมากขึ้นว่าถ้าสมมติสินค้าส่งออกออกไปไม่ได้ขายในประเทศอย่างไร
อืม อืม
ซึ่ง
อืม
อย่างที่เล่าไปค่ะในอดีตเนี่ยโครงสร้างตลาดของจีนเนี่ยมันมีการแตกแขนงมันก็จะมีลักษณะเฉพาะที่ อย่างที่บอกไปก็ตามพื้นที่เนาะกฎระเบียบของมณฑลมณฑลนี้บอกว่าทำอย่างนี้มณฑลนั้นบอกเอ้ยเราทำไม่ได้เราจะอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
อืม
บางมณฑลอ่ะอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงก็คือว่าอาจจะมีในเรื่องของการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนที่ให้ผลตอบแทนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดีกว่าอะไรเงี้ยก็คือบรรดากฎระเบียบข้อขัดขวางอุปสรรคต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการสกัดกั้นการเติบโตทางเศรษฐกิจคือบางทีเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการให้ที่ดินมั่งในเรื่องของการ ผลต่างตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยกับบริษัทในท้องถิ่นนะคะซึ่งอันนี้แหละค่ะเป็นปัญหาที่รัฐบาลกลางของจีนมองเห็นแล้วก็คิดว่าอ่ะงั้นเรากลับมากลับมารวมกันหมดแล้วก็จัดภาพภาพเดียวมองให้เป็นหนึ่งเดียวให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมขึ้นทั้งธุรกิจในประเทศและการกวักมืออันนี้สำคัญมากนะคะเรียกนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาลงทุน
อืม
อืม
ในจีนด้วย
อืม
ค่ะ
โดยที่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาอย่างที่เล่าไปค่ะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ออกมาพูดถึงว่าเน้นย้ำในเรื่องของการพยายามส่งเสริมการสร้างตลาดภายใน
อืม
ให้เป็นหนึ่งเดียวซึ่งไม่ได้ออกมาพูดให้ให้ข่าวในสื่อนะแต่เป็นการพูดในการประชุมคณะกรรมาธิการกลางกิจการการเงินและก็เศรษฐกิจค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งประธานาธิบดีจีนก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่าเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากที่สุดสำหรับตอนนี้เลยต้องการส่งเสริมการพัฒนาที่มีคุณภาพสูงอยากให้มี
ค่ะ
อืม
การประสานงานมีความร่วมมือที่แข็งแกร่งขับเคลื่อนภารกิจแน่นอนว่าขับเคลื่อนจากอะไรอันเนี้ยคือหลายคนพอบอกว่าอ่ะเราต้องมาทำตลาดในประเทศหลายคนก็ชี้อ่ะงั้นเราทำการท่องเที่ยวดีไหมเราทำส่งออกตอนนี้ไม่ดีเราจะไปขายใครแต่ว่าจีนเนี่ยเริ่มต้นจากการ
อืม
จัดการดูแลกฎระเบียบพื้นฐานก่อนค่ะ
อืมอะไรที่เป็นอุปสรรคใช่ไหม
โครงสร้างพื้นฐานของตลาด
อะไรที่เป็นอุปสรรคเคลียร์ซะเพื่อที่จะ
ใช่
welcome การลงทุนจากต่างชาติด้วย
อืม
ด้วยแล้วก็การการแข่งขันในตลาดของจีนเองเนี่ยต้องสร้างความเป็นธรรมด้วยคุณสร้อยฟ้าไม่ใช่ว่าโอ้โหนี่เธอเจ้าใหญ่เลยส่วนฉันเจ้าเล็กไม่มีโอกาสเติบโตอะไรเงี้ยไม่คราวนี้จะเกิดการเกลี่ยทั้งหมดละแล้วก็
อืม
อืม
แน่นอนว่ามีการบังคับใช้กฎระเบียบแล้วก็ปัจจัยการผลิตรวมถึงทรัพยากรต่างๆคำว่าทรัพยากรเนี่ยเชื่อว่าทั้งสองท่านคุณฟังทราบอยู่แล้วว่าอย่างกรณีที่ดินในจีนเนี่ยเป็นของรัฐบาลถูกไหมคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพยากรหนึ่งเราจะสร้างโรงงานหรืออะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเราญาติดีกับเจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะให้พอพอเรารู้สึกว่าเอ้ยเราแบบอาจจะพูดไม่ถูกหูเขาอะไรอะไรเงี้ยก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องกลับมาจัดการเรื่องของกฎระเบียบแบบนี้ให้มันมีความเป็นเอกภาพให้รู้แล้วว่าเป้าหมายเราเป็นเป้าหมายเดียวกันนะจ๊ะต้องเดินไปถึงจุดนั้นและแน่นอนว่าอะไรก็ตามที่คุณคุณเคยทำแล้วมันไม่ทำให้เกิดการเติบโตตอนนี้เราไม่เอาละแน่นอนว่าก็จะต้องเข้ามาดูในเรื่องของการแข่งขันการเขาพูดเลยอันนี้เหมือนกันในสงครามส่งด่วนคือการสร้างสงครามราคาไม่เป็น
ค่ะ อืม อืม
อืม
ประโยชน์กับใครทั้งสิ้น
อ
อืม
เพราะนั้นน่ะ
ืม
ตอนนี้เนี่ยในจีนเราจะเห็นแล้วหลังจากนี้ไปเราจะเห็นว่าโอเคมันก็จะมีการปรับในเรื่องของราคาการแข่งขันทางด้านราคาอาจจะมีน้อยลงก็คือแน่นอนว่าจะทำให้บรรดาภาคเอกชนเนี่ยกลับมามีระเบียบมากยิ่งขึ้นนอกจากนั้นค่ะเขายังดูในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าจีนอ่ะภาครัฐเขาก็เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเนาะการที่จะจ่ายเงินงบประมาณอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็จะกลับมาดูละว่าอ่ะที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยมัน
อืม
มีประสิทธิผลมีประสิทธิภาพจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่ารวมถึงเรื่องของการประมูลงานจากภาครัฐการกำกับแนวทางในเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะลงทุนในจีนเององค์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการขายสินค้าที่มุ่งเน้นในเรื่องของการส่งออกแล้วก็กลับมาของตลาดในประเทศก็คือตอนนี้เดิมอ่ะมันเป็นมาตรการชั่วคราวที่เขาช่วยพยุงไว้ในส่วนของการโดนภาษีแล้วก็แบบอ่ะส่งออกไปไม่ได้อ่ะงั้นเราก็กลับมาขายในประเทศคือทุกคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะอันเนี้ยน่าจะทำชั่วคราวแต่ตอนนี้จีนรู้สึกว่าเราใช้ของที่อาจจะเป็นมาตรฐานที่ส่งออกเลยก็เป็นไปได้
อืม
ในขณะเดียวกันค่ะอย่างที่เล่าไปก็คือว่ากวักมือเรียกการลงทุนใน
อืม
อืม
ประเทศเองอาคีมีเงินลงทุนกวักมือเรียกการเอ่อเรียกนักลงทุนจากต่างประเทศเพราะว่าล่าสุดเท่าที่ดิฉันสังเกตเนี่ยก็คือไอ้พวก negative list ต่างๆที่เมื่อก่อนในจีนอ่ะใครจะเข้ามาลงทุนนะโหยุบยับมากเลยอ่ะ
อืม
เยอะหลายรายการว่าอันนู้นห้ามอันนี้ห้ามอันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด รายการซึ่งตอนนั้นเขาก็บอกว่าเนี่ยก็พยายามปรับลดให้แล้วนะแต่ล่าสุดค่ะในปี สองพันยี่สิบห้า ปรับลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยหก รายการนี่เป็นสิ่งที่ฉันเห็นว่ามันเป็นรูปธรรมเลยว่าเขาเนี่ยพยายามกวักมือเรียกนักลงทุนต่างชาติให้เข้ามาลงทุนด้วยนอกจากนั้น
อืม
อืม
แล้วค่ะก็จะยังมีในเรื่องของการปราบปรามการแข่งขันที่รุนแรงก็คือบางทีแบบการทุ่มตลาดเนาะระหว่างผลิตภัณฑ์บริษัทในจีนเองคือเขาดิฉันมองว่าเขาน่าจะต้องการให้เกิดการเติบโตไปพร้อมๆกันยกเลิกกำลังการผลิตอุตสาหกรรมที่ล้าสมัยคือตอนนี้ใครไม่ใช้
อืม
เอ ไอ ไม่ใช่นวัตกรรมไม่ใช่อะไรแบบนี้นะจีนบอกว่าไปต่อไม่ต้องไปต่อคิวค่ะกลับบ้านไปเลย
อืม
คือตอนนี้แม้กระทั่งการเกษตรอะไรของจีนเองอ่ะก็พยายามใช้นวัตกรรมเข้ามานะอย่างวันก่อนอ่ะดิฉันไปดูที่เขาปลูกแคนเบอรี่อ่ะเขาปกติเขาซื้อจากทางพวกอเมริกาเหนือแคนาดาอะไรเงี้ยตอนนี้จีนอยากมีสายพันธุ์ของตนเอง
ทำได้แล้ว
คุณสร้อยฟ้าคุณตาคุณรู้ถึงใช่ไหมเขาทำไงรู้ป่ะ
ทำยังไงฮะ
เขาส่งขึ้นไปอวกาศค่ะเขาส่งไปกับเซินโจสิบสี่กับเซินโจสิบหกเขาก็ได้สายพันธุ์ใหม่เขาว่าเนี่ยเป็นพันธุ์มาจากอวกาศเลยนะแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ผลผลิตนะนี่ก็รอดูอยู่ว่าภายในปีนี้แหละก็คงจะเห็นว่าไอ้สายพันธุ์อวกาศอ่ะ
อืม โอ้ อืม
มันจะดีกว่าที่ซื้อมาจากอเมริกาเหนือแคนาดาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่ก็คือวิธีการของจีนค่ะรวมถึงว่าตอนนี้ตลาดในจีนเองก็คงจะต้องอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านสินค้าออกสู่ตลาดในประเทศอย่างที่บอกไม่ใช่เฉพาะเราหรอกค่ะที่โดนผลกระทบจากเรื่องภาษีเขาเองก็โดนหนักไม่แพ้กันในขณะเดียวกันค่ะเขาก็มุ่งเน้นไปที่เรื่องของบุคลากรทุนทรัพยากรระบบสินเชื่อระบบภาษีซึ่งอันนี้อยากให้ท่านรองนายกมาฟังเหมือนกันเนาะเพราะจริงๆเรื่องพวกนี้เกี่ยวกับตลาดภายในประเทศทั้งนั้นนะอย่าชี้แค่ว่าแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เนี่ยเราจะต้องสนับสนุนการท่องเที่ยวนะเราจะต้องแบบทำให้เขาประทับใจนะว่ามาบ้านเราแล้วกินของไม่แพงเลยไม่ใช่นะแต่จีนไม่ได้มองแบบนั้นเลยนะ
อืม
จีนมองภาพองค์รวมเลยค่ะว่าระบบสินเชื่อมีความจำเป็นกับการกระตุ้นตลาดภายในประเทศมากคือถ้าคุณไม่มีเงินน่ะคุณจะให้คนมาลงทุนได้ยังไงเกิดการจ้างงานได้ยังไงเมื่อไม่มีการจ้างงานคนจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อของซึ่งอันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่จีนน่ะมีเป้าหมายมายาวนานมากแล้วก็ต้องการที่จะจัดการการเอ่อต้องเรียกว่าพวกอิทธิพลในท้องถิ่นแล้วก็การแบ่งส่วนตลาดคือในตอนนี้ถ้าจะเห็นว่าในบางท้องถิ่นที่อาจจะไม่ได้เป็นข่าวของจีนเนาะบางทีคนที่เป็นเจ้าตลาดคุมธุรกิจใหญ่ๆก็ใหญ่ไปเลยส
อืม อื่ม
วนไอ้พวกที่เล็กๆน้อยๆ เอส เอ็ม อี ก็หวังเติบโตเนี่ยก็ยากเหลือเกินเพราะว่าเงินทุนก็อาจจะขาดแคลนอาจจะไม่มีกำลังในการประชาสัมพันธ์อะไรเขาก็เอา อีคอมเมิร์ซ เอานวัตกรรมเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยแล้วก็แน่นอนค่ะว่าก็จะต้องมีแรงจูงใจในเรื่องภาษีตอนนี้เรามองภาพเดียวกันละก็จะมีเรื่องของภาษีส่วนกลางเพราะสมัยก่อนนะคะแต่ละท้องถิ่นค่ะก็พยายามมีแรงจูงใจในเรื่องภาษีเป็นของตนเองว่าอ้าท้องถิ่นเราลดภาษีส่วนนี้
อืม
เพื่อหรือว่าไม่ต้องชำระแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ส่วนกลางบอกว่าอ่ามามามาเรากลับมาดูภาพเดียวกันแล้วก็ยกเลิกข้อจำกัดในหลายๆอย่างรวมทั้งอาจจะมีสวัสดิการในเรื่องของการประกันสังคมแล้วก็มาตรการต่างๆที่เข้ามาช่วยเนี่ยค่ะจึงเป็นสิ่งที่ดิฉันบอกว่าผู้นำจีนน่ะสั่งลุยตลาดจีนในประเทศเพราะว่าเขามองภาพขององค์รวมใหญ่ๆคือเขาอยากจะสร้างมาตรฐานนี้เกิดขึ้นแล้วก็แน่นอนว่าเขามองเห็นว่าต่อไป เขาจะต้องพึ่งพิงตลาดในประเทศระยะยาวประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนแต่มีเพียงแค่ สี่ร้อย ล้านคนที่เป็นชนชั้นกลางแล้วต้องถือว่าเป็นกำลังหลักของตลาดภายในประเทศซึ่งเขามองว่าไม่พอมันจะต้องมีการพัฒนาให้เกิดขึ้นในหลายๆด้าน
ค่ะ
อันนี้แหละค่ะซึ่งดิฉันคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ของไทยเพราะของไทยเนี่ยถ้าสมมติเราพูดว่าเอ้ยเนี่ยเราก็มาตรการภาษีนะหนึ่งเราก็ต้องสู้สองเราก็ต้องมาดูตลาดในประเทศการ
สัญญาณหายนะคะ
อ่า โอ้โหกำลังฟังคุณโบเพลินเลยอ่ะ
คือกำลังพูดถึง นโยบายต่างๆของของจีนเนี่ยพอเขาออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นรูปธรรมแล้วก็เหมือนไปในทิศทางเดียวกัน
เออ ใช่
ทุกๆมณฑลทั่วประเทศ
ใช่ค่ะอย่างที่จริงๆไม่ใช่แค่คุณโบดรไพจิตรเวลามาเล่าเรื่องราวของแบบนโยบายการขับเคลื่อนอะไรของจีนเนี่ยซ้ายซ้ายขวาขวาเดินหน้าตรงคือทุกอย่างแบบปึ๊บปั๊บทันทีแล้วทุกคนทำตามอย่างพร้อมเพรียง
อืม อืม อืมค่ะ
เออ
คือกำลังจะบอกว่าพอ ทุกประเทศเองเนี่ยก็เห็นคล้ายๆกันแล้วว่า
อืม
จะพึ่งพิงการส่งออกอย่างเดียวโดยเฉพาะการส่งออกไปสหรัฐตลาดใหญ่เนี่ยมันจะลำบากแล้ว
เพราะแต่ละวันเนี่ยผันผวนมากจริง
เออ แล้วแต่อารมณ์ของคุณทรัมป์เขาเลยนะคะคุณบัวกลับมาแล้วสวัสดีค่ะอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะในช่วงท้ายค่ะเชิญค่ะ
ดิฉันเล่าให้คุณสายฟ้าคุณสุตาคุณผู้ฟังฟังหลายคนข้องใจว่าดิฉันต่อสายรายการนี้สายหลุดบ่อยมากเพราะอย่างนี้ค่ะเพราะตอนนี้อันนี้เป็นเป็นระบบปราบ call center ของจีนนะเพราะว่าด้วยความที่ว่าพอเป็นเบอร์ต่างประเทศโทรมาเขาเข้าใจว่าอันนี้ดิฉันกำลังโดน call center หลอกอยู่นะ
อ๋
แล้วเขาก็จะมีการ
<laughs>
อ
จำกัดระยะเวลาในการคุยก็คือเหมือนแบบถ้าคุยเกินสิบนาทีดิฉัน
โอ้โห
เหมือนถูกโฮสายยาวนานกำลังแบบ
ใกล้จะโอนเงินแล้วเนี่ย
โดนตัดอ่ะต่อเลยค่ะ
เป็นมุกอะไร <laughs> ค่ะ
เขาก็จะตัดสายเขาก็จะตัดสายดิฉันเลยค่ะซึ่งอันเนี้ยระบบเนี้ยจริงๆในในประเทศไทยก็ดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ดิฉันสังเกตระบบจีนอีกแบบหนึ่งของการโทรศัพท์ดีมากก็คือว่าเวลาเบอร์ที่โทรเข้ามาก่อนที่คุณจะรับพอคุณรับปุ๊บอะเขายังไม่ได้ต่อสายคุณไปกับคนนั้นนะแต่เขาก็จะบอกคุณว่าใครที่โทรมาหาคุณอย่างเช่นสมมุติเราจะมีไรเดอร์ประจำส่งของถูกไหมคะ
อืม
ค่ะ
ว่าอ่าอ่าแอปเขียวแอปส้มอะไรเงี้ยก็พอรับปุ๊บก็จะว่าแอปเขียวโทรมาค่ะคืออันนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะซึ่งเขาเอาเบอร์เนี่ยไปไปเข้าอยู่ในระบบซึ่งเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋ออันนี้ไม่ใช่มิจฉาชีพอันนี้ก็คือเพราะบางทีพนักงานส่งอ่ะเขาก็จะมีเบอร์ของเขาหลากหลายถูกไหมคะ
อืม อืม
อืม
ค่ะ
แต่เขาก็ก็จะมีการแบบลงทะเบียน register เขาก็จะบอกว่าแอปเขียวโทรมาแอปส้มโทรมาเวลาเรารับเราก็จะรู้สึกสบายใจหรืออย่างในกรณีนี้เนี่ยทุกครั้งที่ดิฉันต่อสายกับทางอสมทดิฉันก็ได้รับข้อความว่าคุณจะกดเก้าหรือเปล่า report ว่าเบอร์นี้เป็นมิจฉาชีพเขาก็ได้ record เข้าไปอยู่ในอยู่ในระบบดิฉันไม่
อ๋อ
อืมค่ะ
เคยกดนะคะแต่เขาก็ยังพยายามทุกครั้งที่เราต่อสายกันค่ะ
อ่ะทิ้ง ค่ะทิ้งท้ายนิดนึงค่ะว่าตัวนโยบายของสีจิ้นผิงในการสั่งลุยตลาดในประเทศแบบเนี้ยมันจะส่งผลดีอะไรกับทางทางประเทศไทยไหมคะหรือว่ามันจะส่งผลกระทบอะไรไหมคะ
ค่ะ
ต้องบอกคุณช่วยฟังคุณฟังคุณสุตาอย่างนี้ว่าไทยกับจีนเนี่ยตัวเลขการค้าเราอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ยังพูดเหมือนเดิมค่ะว่าไทยก็ยังคงเป็นยังคงมีช่องทางอยู่เพียงแต่ว่าคุณต้องดูว่าสินค้าที่คุณจะเข้ามาเนี่ยมันเหมาะสมกับตลาดจีนในช่วงนี้ขนาดไหนพฤติกรรมผู้บริโภคเนาะอย่างที่บอกไปค่ะเขากวักมือเรียกนักลงทุนมาลงทุนอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติคุณไม่ได้ทุนหนาขนาดนั้นน่ะคุณมองดูประเภทสินค้าเขาก็เขาก็ยังเปิดรับแม้ว่าเขาจะมีการยกระดับกฎระเบียบที่เข้มงวดแต่ถ้าเราเข้าใจจริงๆและเราสามารถเจาะเจาะตลาดอย่างเช่นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนน่ะเราก็
อืม
อืม
ต้องเรียกว่าโอ้โหขายดีระเบิดระเบ้อแล้วค่ะซึ่งอันเนี้ยต้องไปศึกษาแล้วก็แน่นอนว่ามันอาจจะมีผลกระทบบ้างเพราะว่ากฎระเบียบเขาก็คงแน่นขึ้นเนาะแต่ว่าเขาก็จะยืดหยุ่นกับการลงทุนจากต่างชาติมากขึ้นค่ะ
อืม อืม ค่ะ
อื
เอาเป็นว่าผู้ประกอบการไทยที่ยังจะไปเจาะตลาดจีนเนี่ยต้องศึกษารายละเอียดที่ลงลึกมากขึ้นเพราะว่านโยบายต่างๆเนี่ยของนานาประเทศเองก็จะสั่งให้กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศก่อนขณะเดียวกันการเปิดรับสินค้าจากต่างประเทศก็ยังเปิดรับอยู่เพียงแต่ว่าเอ่อรายละเอียดอาจจะมีมากขึ้น
ม อืม ใช่ อื ม ค่ะ
อืม
ก็ต้องต้องดูเป็นระยะอันนี้คือล่าสุดเนาะ
อ่าวันนี้หมดเวลาแล้ว
อ่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณโบมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใจเจียนทั้งสองท่านใจเจียนคุณผู้ชมค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ใจเจนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณโบศิวัตรานะคะ